ผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตาม รับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ้าวเจอกันวันอากาศร้อนๆนะฮะวันที่หกแล้ววันนี้ หกพฤษภาสองห้าหกหกฝนยังไม่ลงจริงๆนะ ในเขตอำเภอเพญหมู่บ้านอื่นลงเยอะแต่บ้านที่ผมอยู่เนี่ยยังไม่มานะรออะไรก็ไม่รู้นะฮะ อ่ะมาเจอกันก็มีคลิปดีมาฝากนะฮะเอาเลขปูเนาสองเวอร์ชั่นมาให้ดูกันหน่อย สองเวอร์ชั่นนะจับสองเวอร์ชั่นถึงจะเข้านะเขียน ผิดเพี้ยนกันนิดหน่อย สูตรปูเนานี่เป็นอาจารย์เด็ดอยู่ในอำเภอเพญนี่แหละ แต่ก่อนเรื่อง ให้หวยแล้วก็แทงหวยนี่แกเก่งอันดับหนึ่งนะ ซื้อรถให้ โรงเรียนสถานีตำรวจอนามัยไปเยอะโรงพยาบาลไปเยอะ นะมีเงินหลายล้าน ก็ไปซะอย่างนั้นเดี๋ยวนี้เหลือแต่ตำนานท่านก็มรณภาพไปแล้วนะ ผมก็ได้ไปเรียน วิชาเลขกับท่านนะ ใช้ จับปลายปากกาแกเองนะฮะไป ซัก เลื่อยเปื่อยไม่ได้นะ โดนเขกบาลพัวทันทีเลย นะแกบอกว่าตาไม่ดูนะ ตาต้องดูหูต้องดีแกว่า ถึงจะทันนะเอาให้ทันกันอ้าวชมครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะฮะ ชมกันเลยนะครับผม เขียนหัวจั่วกระดาษก่อนนะ สูตรปูเนาสองเวอร์ชั่นนะครับผม เห็นว่ามันใกล้กันนะ สิบหก พค หกหก สอง วี เนี่ยสองเวอร์ชั่นนะ อ่าเขียนไม่เต็มเอาใส่เต็มเอาเวอร์ก็ได้อ่ะ อ่าจะทำให้ดูสักงวดสองงวดนี่แหละไม่เอาเยอะ สักงวดก็แล้วกันนะ เก้าแปดสี่เก้าศูนย์หก เจ็ดหนึ่งกับงวดนี้ แปดสี่สาม ศูนย์หนึ่งเก้ากับหกห้า อ่าดูนะวิธีตั้ง ใช้หลักหน่วยนี่แหละเวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันสอง เดี๋ยวจะใช้ปากกา สักสองสีแยกเวอร์ชันนะให้ดู ใช้หลักเก้านี่แหละหลักหน่วยนะมาทำ นี่เวอร์ชันที่หนึ่งนี่เวอร์ชันที่สองนะอ่ะตั้งเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปด เวอร์ชันที่สองก็ตั้งเก้าเหมือนกันนะแต่เขียนไม่เหมือนกันนะเอาคนละสีเขียนกันแล้วกัน จะได้รู้ว่าเวอร์หนึ่งกับเวอร์สองอ่าเวอร์หนึ่ง เวอร์สอง อ่าตั้งตรงนี้นะเก้าศูนย์หนึ่ง สองสาม ไม่สี่ห้ามาตรงนี้นะ สี่ห้าหก เจ็ดแปดห้า เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว อ่าทางนี้ทางนี้เอาทำพร้อมกันไปเลยก็ได้นะเวอร์ชันหนึ่ง วี หนึ่งนะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสาม สี่ห้านะ อ่าเวอร์ชันที่สอง เอาหกตั้งเนี่ยหกเจ็ดแปดไล่ไปเลยเก้าศูนย์ แต่หนึ่งมาตั้งทางนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ไม่เหมือนกันนะ พอเราเอาอันนี้สีเดียวกันหมดเลยอ่าไม่เป็นไรนะ พอเราได้เวอร์ชั่นมาแล้ว แกก็จะจับตัวเลขนะ จับสองตัวบนสามตัวบนมีหมด ยักย้ายเอานะหลักร้อย ทดลองดูเอาเราเอามาเก้าศูนย์หกก่อนนะออกอะไร แกจะจับแกจะจับตรงนี้นะ ฝ่ายคู่กับฝ่ายขี้เดี๋ยวผมจะเอาฝ่ายคู่ไว้ฝั่งหนึ่งฝ่ายขี้ไว้ฝั่งหนึ่งนะ อ่า อ่าคู่ สามเก้าหนึ่ง สามหนึ่งเก้าฝ่ายคู่ ฝ่ายคู่แปดสองศูนย์ แปดสองศูนย์ แปดศูนย์สองฮะ อ่ามาดูฝั่งนี้นะ แปด ฝ่ายขี้อยู่ฝั่งนี้นะ อ่าสามเก้าห้า สามห้าเก้า แปดสี่ศูนย์ แปดศูนย์สี่ อ่ามันจะได้เลขนะดึงลงมา จะได้ตัวเลขที่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สองศูนย์ศูนย์สองนะสองตัว ฝั่งนี้ก็จะได้ห้าเก้าเก้าห้า แล้วก็สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ฝั่งนี้ดึงลงมานะ ตัวนี้เป็นสามตัวนะตัวนี้เป็นสองตัว ก็เข้าสองตัว เข้าหนึ่งเก้า อ่าเรามาดูฝั่งนี้ศูนย์หนึ่งเก้า กับหกห้านะเขียนก็ไม่หมด เรามาดูว่าจะไปตัวไหนนะอ่าจะแยกฝั่งคู่ฝั่งคี่ให้ดู ขอเป็นสีน้ำเงินเขียน จะได้ไม่ปนกันนะ แกจะเอาตรงนี้นะ หกสองสี่จับเลยตัวแรก ทางนี้หกสองสี่ หกสี่สอง ทางนี้หนึ่งห้าสาม หนึ่งสามห้า อ่าฝั่งนี้ก็จะได้ที่ หกสองแปด หกแปดสอง ฝั่งนี้ก็หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งสามเจ็ด อ่าดึงสองตัวลงมานะก็ได้ที่สองสี่สี่สอง ทางนี้ก็ดึงลงมานะได้เท่าไหร่ สามห้าสามห้าสามสามห้า อ่าฝั่งนี้ก็ดึงสองตัวลงมานะสองแปดกับแปดสอง ฝั่งนี้ก็ดึงลงมานะ เจ็ดสามกับสามเจ็ด อ่าดิ้นไม่หลุดนะครับผม อ่าวันนี้ตรงนี้นะ อ่าชุดสามตัวก็ มีแปดชุดนะแต่หลักร้อยยักย้ายเอาได้นะ หลักร้อยนี่หกหกสี่สองหกสองสี่ ยักย้ายเอาได้ ตัวที่จะมานะงวดนี้ มาได้นะ ให้ระวังกลุ่มนี้นะ กลุ่มนี้จะแรงนะ แรงแรงแรงนะ แรงสี่สองสองสี่นะสองสี่กับ สองแปด นะครับผม สามตัวก็แรงที่ หกสองสี่กับหกสองแปด อ่ะรอตัดสินกันในวันที่ สิบหก พฤษภาคมสองห้าหกหกนะฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจัด จัดให้ได้ แคปหน้าจอซะก่อนนะฮะ อันนี้เป็นตัวเลขที่ยังไม่ตัดนะได้ สองสี่สี่สองห้าสามสามห้าสองแปดแปดสองเจ็ดสามสามเจ็ดนะ แต่ชุดแดงจริงๆได้สองสี่กับสองแปดนะฮะ อาจจะหนีชุดนี้ไปได้ไหมนะ อาหามลาพาจากกันเท่านี้นะครับผม กับสูตรที่มีชื่อว่า ปูเน่า สองเวอร์ชั่นนะฮะ นี่เวอร์ชั่นที่หนึ่งเวอร์ชั่นที่สองนะฮะทำพร้อมๆกันให้ดู อ่ะหำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว